มีสายฟรีแล้วก็ต้องมีสายเติม เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำ speed run กับรถที่คิดว่าเร็วที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้นะ รถที่เราจะเอาไปเป็น Nightshade ใช้เป็นสีแดงอย่างนี้ เพราะว่าตัวนี้มันแรงทะลุความมันม่วงขึ้นไปอีกนะ ด้วยเครื่องเดิมๆด้วยล้อเดิมๆนะ เพราะว่ามันเป็นรถที่ได้จากการสุ่มยังไงเราน้องทะเลของเราน่ะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ขอบคุณ fan art จากน้องอับบาสกันด้วยสำหรับใครที่อยากส่ง fan art เข้ามาส่งได้ในกลุ่ม Discord ลิงก์เข้าอยู่ที่ใต้คลิปนะทุกคน มาเข้าเกมมาแล้วทำการจับเวลาทันที ไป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 แบบ speed run speed run รอบนี้จับเวลาแบบเป๊ะๆนะ เราต้องขนของก่อน เราเอามาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอารถมารับของตรงนี้ เอ่อ พี่จำไม่ได้ว่าคันนี้มันกินอะไรบ้าง หลักๆน่าจะเป็นหม้อน้ำ น้ำมันเครื่องกินไหมไม่รู้ ไฟหน้ากลางคืนเราจะได้ขับได้โดยที่เราไม่ต้องไปหาไฟหน้าด้านนอก ของกินเราจะเอ่อเอาไปด้วยดีไหมเอาไปด้วยก็ได้เอาไปด้วยก็ได้ เตรียมของมาก่อน เตรียมของมาก่อน เอาเป็นกล้วยไปแล้วกัน ไปส่วนแอปเปิลนี่เดี๋ยวเรากินเลย แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ต้องไวกว่านี้ต้องไวกว่านี้ต้องไวกว่านี้เบอร์เกอร์แล้วก็ไปปะโอ้โหภูเขาเกือบเกิดทับรถไปประกอบรถแบบ speed run ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยหยิบล้อหยิบล้อแล้วใส่นี่ไวกว่าช่างเครื่อง เอฟ วัน นี่ไงเนี่ยไปหยิบล้อหยิบล้อแล้วใส่ปั๊บกระโดดปั๊บวางเปิดปุ๊บหยิบล้อแล้วใส่ปั๊บนี่เป็นไงไวกว่าช่างเครื่อง เอฟ วัน อีกไปนี่เฮ้ยอยู่ไหนวะเอาเครื่องหลุดไอ้เสียเวลาไปแล้วสองสามวิก็ไม่ได้เดี๋ยวทำ speed run กันนะทุกคนปึ๊บแล้วก็น้ำมันเครื่องอันนี้อันนี้ปิดน้ำมันน้ำมันน้ำมันเอ้ยอย่าดันรถอย่าดันรถต้องเติมแบบบลูทูธต้องเติมแบบบลูทูธเออต้องเติมระยะไกลๆเสียเวลาสุดดีคือตอนที่เติมน้ำมันเพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันให้เสร็จไปเลยทั้งสองถังจะได้วิ่งพุ่งไปรอบเดียวนะถึงเลยดูว่า speed run ของเราจะใช้เวลามากเท่าไหร่จะแวะบ้านให้น้อยที่สุดนะสำหรับนี่สำหรับสายเติมสายฟาร์มเลยไปไอ้คันนี้มันคว่ำแล้วมันพลิกได้ไหมนะไม่แน่ใจฮะแต่ที่รู้คือเบรกมือก็ยังไม่ได้ปรับนะเติมน้ำมันแบบบลูทูธปรับเมื่อกี้เติมน้ำมันมาเก้าลิตรสตาร์ทปุ๊บเหลือ ศูนย์จุดแปดจุดเก้า เออก็กินนิดนึงจำไม่ได้ว่ามันกินอะไรบ้างคันนี้แต่ถ้ามันคว่ำแล้วไม่พลิกเราอาจจะต้องกลับไปที่น้องมันม่วงของเรานะเดี๋ยวนะเก็บของก่อนเก็บของก่อนเปิดที่เปิดแปะแปะลงไปกล้วยแปะเบอร์เกอร์แปะเอ่อเครื่องยนต์เครื่องยนต์แปะไว้เป็นน้ำมันสำรองหม้อน้ำหม้อน้ำก็แปะแปะแล้วปิดเลยเฮ้ยจับดิเอาจับไม่โดนแย่แล้วเอาเฮ้ยเออฮึบฮึบโอเคทีนี้เหลือกินอาหารไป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 ติดไฟหน้าต้องติดไฟหน้าชึบชึบไปไปไม่ต้องเน้นสวยวันนี้ไม่เน้นสวยเน้นใช้งานจริงปึ๊บไปเรียบร้อยทุกคนรีบออกเดินทางสตาร์ทเครื่องด่วนไปเฮ้ยติดเลยเนี่ยเอาแย่แล้วออกเดินทางไม่ได้เฮ้ยเสียเวลาเสียเวลาติดอะไรอะเดินทางไม่ได้อะไฟหน้าเหรอหรือเครื่องยนต์เครื่องยนต์อันนี้มันไปขัดล้อหรือเปล่าอืมลองใหม่ลองใหม่เฮ้ยไปไม่ได้จริงเอ่ออะไรมีอะไรหลุดหรือเปล่างั้นเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนมันเก็บในนี้ไม่ได้งั้นแปะไปด้านบนไปเพื่อความรวดเร็วอาหารอาหารย้ายไปด้วยอาหารยังไม่ได้กินตอนนี้ยังไม่ได้กินไวๆนี้ปิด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 อืมน่าจะได้แล้วนะรอบนี้ไปอย่าเสียเวลาโอเคได้แล้วได้แล้วสงสัยเครื่องมันจะไปขัดไป speed run ต้องใช้สติมากๆนิดนึงนะตอนทำ speed run เพราะว่า อ่ารถมันจะวิ่งเร็วมากแล้วจำไม่ได้แล้วว่าคันนี้มันคว่ำแล้วมันพลิกกลับมาได้หรือยังเพราะตอนแรกอะมันพลิกกลับได้นะแล้วตอนหลังเหมือนเขาแก้ให้มันพลิกกลับไม่ได้เพราะเขาต้องการให้เราใช้ไอ้ที่เหมือนรถไถหญ้ารถตัดหญ้าพยายามพลิกรถเอาไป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  speed ดีอยู่ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดมีอาหารติดไปสองชิ้นนะคิดว่าน่าจะพออยู่รอดได้ถ้าเราไม่ได้ชนหินไม่ได้อะไรเลยอ่ะเราก็น่าจะแบบเออไปได้เร็วอยู่ตอนนี้กี่นาทีกี่วินาทีไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยโอ้โหมองทางก็ไม่เห็นนั่นไงหิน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 นั่นไงเรียบร้อยถ้าชนหินอย่างนี้เสียเวลาเสียเวลาไปรีบทำเวลาต่อเป้าหมายอยู่ที่ สามหมื่น นะทุกคนแต่จริงๆถ้าไปถึงแค่ สองหมื่น ได้ก็ถือว่า success แล้วแหละ สองหมื่นห้าพัน สิไม่ใช่ สองหมื่น ใช่ไหมถ้า สองหมื่นห้าพัน เพราะว่าของแรงอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้ยังขับเร็วมากไม่ได้นะเดี๋ยวรอฝุ่นมันจางลงก่อนถ้าเราชนก้อนหินตอนนี้เราจะพลิกคว่ำได้อุ้ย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 นั่นไงเกือบเกือบโอ้ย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 อุ้ยไม่ได้พวกนี้มันตัวลด speed เราทั้งนั้นเลยอย่างดีตรงที่ว่าอัตราการเร่งของเรามันเร็วอยู่นะทุกคนไปเร่งต่อมาถึงสะพานละเราจะทำ speed run จบเกมให้ไวที่สุดจะใช้เวลาเท่าไหร่ไปลุ้นกันไปลุ้นกันใครอยากร่วมสนุกก็ลองเม้นต์มาดูได้ว่าพี่จะใช้เวลาสักกี่นาทีกี่วินาทีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรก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 ก่อนเบรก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 เฮ้ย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 นั่นไงเรียบร้อยทุกคนโอเคแล้วรถมันไม่พลิกกลับด้วยโอเครถมันพลิกกลับไม่ได้ฮึบตอนแรกคันนี้เขาให้เราพลิกกลับได้นะแต่ตอนนี้เขาให้เราพลิกกลับไม่ได้โอเคเวลาเบ็ดเสร็จที่มาถึงก็ประมาณเจ็ดนาทีนะทุกคนถึงสะพานโอเคคันนี้มันพลิกกลับไม่ได้แล้วเพราะงั้นเราจะต้องเปลี่ยนแผนเรากลับไปเอามันม่วงแล้วกันทุกคน ไปเหมือนเดิมเข้าเกมมาแล้วจับเวลาสตาร์ทไป let's go ปึ๊บปึ๊บเอ๊ะถ้าจำไม่ผิดมันม่วงนี่มันกินน้ำมันใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่น้ำมันน้ำมันไอ้น้ำค่อนข้างกินน้ำเยอะเลยแล้วก็ไฟหน้าที่เราต้องเอาไป เราอาจจะต้องใส่เป็นหม้อน้ำนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตรงนี้น่าจะไวกว่าที่เราจะหิ้วของไปทีละชิ้นโอเคครบไปประกอบรถได้เราจะไม่ใส่ล้อโตนะเพราะมันน่าจะเสียเวลาในการหยิบเข้าหยิบออกทำ speed run เราต้องเล่นให้เร็วที่สุดหยิบหยิบแล้วประกอบหยิบแล้วประกอบไอ้ประกอบไม่ติดไอ้ประกอบไม่ติดประกอบเหลืออะไรอีกประตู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 เอ้ยหน้ารถหน้ารถโอเครีบเติมน้ำมันแล้วรีบออกล้อเดิมมันได้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบใช่ไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนล้อใหญ่มันจะทะลุสองร้อยสี่สิบได้เพราะงั้นเดี๋ยวเราขับไปเปลี่ยนล้อใหญ่ก่อนแล้วก็ไปเอาของตรงนู้นแล้วก็ค่อยออกทีเดียวถ้าเราเข็นล้อใหญ่มาทีละล้อมันเสียเวลากว่าคิดว่าแบบนี้น่าจะไวกว่านะปิดไปทิ้งขึ้นรถด่วนโอ้โหสีม่วงมันแจ๋วจริงๆปึ๊บถอดล้อถอดล้อถอดล้อออกมาสิเอาล้อติดอีกถอดล้อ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  ไอ้ล้อนี้ล้อนี้ล้อนี้ติดบั๊กอืมถอดออกมาก่อนเฮ้ยแม็กได้สีเขียวด้วยอย่างเท่เฮ้ยออกมาสิอย่าลีลานะ อย่าลีลากันนะอย่าลีลาออกมาสิ เราต้องรีบทำ speed นะเฮ้ยเร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้ปั๊บไป เอาของหน้าบ้านถอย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 แล้วเลี้ยวมาปับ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 อึ๊บแปะของก่อนเติมน้ำมันแบบเร่งด่วนขั้นสุดปับเติมแบบบลูทูธน้องมันม่วงในสีของโจ๊กเกอร์นี่มันมันม่วงแท้ๆจริงๆนะม่วงม่วงไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้ำมันสองถังจะพอถึงหรือเปล่านะทุกคนแต่เราต้องเปลี่ยนอันนี้ก่อนหม้อน้ำสตาร์ทปุ๊บหม้อน้ำหมดอืมมันจะกินอะไรขนาดนั้นไก่หม้อน้ำเนี่ยน้ำมันเครื่องก็กินอยู่โอเคติดไปให้หมดเราอาจจะต้องแวะหาหม้อน้ำบ้างข้างหน้าเป็นไปได้สุดๆแต่เราจะติดถังเปล่าไปด้วยเผื่อเจอน้ำเราจะได้ไม่ต้องแวะบ้านนะไอแปะดีแปะแปะแปะเจ้ามันม่วงนี่มีข้อเสียตรงไฟนะแปะยากแล้วก็ไอ้บักกินน้ำกินน้ำกินน้ำเนี่ยกินน้ำกันเนี่ยเออไปคือรถดัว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 เร็ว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 ช้ามากแล้วออกตัวที่สามนาทีสี่นาทีนะสี่นาทีสามนาทีห้าสิบเจ็ดวิก็สี่นาทีโอเคไปประกอบของในบ้านใช้เวลาประมาณสี่นาทีนะเดี๋ยวลองไปหักลบดูออกสี่นาทีว่าเราจะใช้เวลาทั้งหมดขับรถอะเท่าไรนะทุกคนขอแค่หม้อน้ำจะไม่หมดก่อนนะเดี๋ยวบ้านแรกไม่มีอะไรแน่นอนมันเป็นบ้านของชิ้นเดียวไปสามร้อย สามร้อยความเร็วสามร้อยความเร็วขนาดนี้ข้างหน้าเหมือนเป็นปั๊มน้ำมันแต่ว่าน้ำมันเรามีเต็มเราจะไม่แวะน้ำมันเครื่องเรามีสำรองอยู่ที่เราโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถรถไอ้ไม่ใช่รถพายุโอ้โหงงไปหมดแล้วอันนี้ไม่ค่อยมีของนะไอไซโลหอคอยอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีของเราจะเลยไปก่อนเราอาจจะต้องเน้นเป็นบ้านแบบที่เป็นบ้านสองตอนกับที่เป็นบ้านหลังเดียวนะเออรถบ้านไม่มีเวลาจอดแวะดูโอเคไปไปไปแต่รู้สึกได้เลยว่าเลขข้างบนขึ้นช้ากว่านะเออขอแวะดูแค่น้ำขอแวะดูแค่น้ำจอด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 ปึ๊กอืมรีบลงรีบลงรีบขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บน้ำน้ำเท่านั้นเอออันนี้ของเล่นเอาไปเอาไปของเล่นเอาไปมันจะช่วยเราได้ในตอนยามค่ำคืนแต่ไว้ตรงนี้เปิดด้วยอืมไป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 ตัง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 เฮ้ยของมันไม่จำเป็นเดี๋ยวเราต้อง speed run ลืมลืมมันมีของที่ทะลุมาด้านหลังเออไม่มีของจำเป็นเออหนังสือการ์ตูนระเบิดไม่จำเป็นเราไม่ได้ไปฆ่าใครรอบนี้น้ำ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 มันเครื่องไม่เอาน้ำ water ไม่มีเลยเอาน้ำมันเครื่องไปก็ได้ฮะไปอึ๊บเปิดปุ๊บแล้วคนในบ้านหายไปไหนมาเนี่ยปุ๊บแปะไปไปวิ่งขึ้นต่อปั๊บเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไปเร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าของบ้านมาพอดีตกใจเลยเมื่อกี้มาโผล่อยู่ข้างรถตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อย เมตรแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องชะลอหน่อยนะตรงสะพานเออตรงนี้มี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 บ้านบ้านบ้านแบบนี้มีของจะไม่แวะก็ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องการน้ำขอเช็คก่อนนะขอเช็คก่อนเออน้ำลดไม่เยอะเฮ้ยได้อยู่ทางนั้นไปต่อเลยไปต่อเลยน้ำยังลดไม่เยอะน่าจะผ่าน ห้าพัน ได้เดี๋ยวสักหมื่นหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันที่ สามพัน ลดไปนิดหน่อยทางนั้นไปได้อยู่ไปได้อยู่น้ำมันก็ไม่ได้กินเท่าไหร่เดี๋ยวเลยหมื่นหนึ่งไปแล้วเราต้องเริ่มหาละหุ้ยน้ำมัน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 แต่วันนี้ไม่มีเวลาเล่นขอโทษด้วยนะพี่ขอไปก่อนนะจ๊ะเอาละเอาละเอาละสี่พันแล้วเดี๋ยวเราต้องค่อยๆชะลอนะเมื่อกี้รถมันไปแรงมากข้ามเสร็จแล้วมันบินไปเลยโอ้ยรถบ้านอีกแล้ววันนี้เจอรถบ้านบ่อยฮะมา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 ชะลอชะลอนิดนึงชะลอนิดนึงตรงสะพานเราไม่ต้องรีบมาก speed run ก็จริงแต่สะพานเราไม่ต้องรีบมากเฮ้ยเฮ้ยรถอะไรวะเนี่ยรถอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีไต่ขอบด้วยเมื่อกี้เอาเอาตอนนี้เหยียบได้ตอนนี้เหยียบได้ปื๊ดไปเลยเหยียบสุดแต่ตอนนี้อัดความเร็วเต็มที่ไปสามร้อยแปดอาจจะต้องหาพัดลมหรือจรวดมาเพื่อเพิ่มความเร็วแต่ว่ายังไม่มีเวลาแวะตอนนี้ต้องทำความเร็วเท่านั้นจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่ากลางคืนรอบแรกยังไม่มานะตอนนี้เฮ้ยอันนี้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 อาจจะมีของอันนี้อาจจะมีของขอไว้นิดนึงขอไว้นิดนึงไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวขอเช็คก่อนขอเช็ครถบ้างเออน้ำเกือบหมดละน้ำมันเครื่องยังพอมีไม่มีน้ำเหรอมีน้ำมันมีน้ำมันหนึ่งใช้เปล่าไม่รู้ใช้เปล่าไม่รู้แปะไปก่อนไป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 หยิบอะไรมาไม่รู้เหมือนจะเป็นน้ำมันนะช่วงนี้ถังสีแดงเหมือนเขาจะเอาตัวผสมออกไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้พี่เจอแต่น้ำมันตลอดเลยซึ่งมันดีมากนะมันลดความสับสนของทุกคนได้เยอะเลยจริงๆมันช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกสบายขึ้นสวัสดีครับคุณตาคุณยายรอบนี้ผมไม่ได้แวะไหว้ขอโทษด้วยนะครับผมเฮ้ยเจอพุ่มพวงเหล็กเฮ้ยวันนี้เจอแต่พวกรถพ่วงเยอะแฮะเฮ้ยพี่รู้สึกว่าฟ้ากำลังจะมืดแล้วตรงนี้เราอัดเต็มได้ปะเราอัดเต็มแล้วเราบินเลยได้ปะฟุบโอ้โหมาให้โอ้โหความความอืมมันต้องอย่างนี้มันต้องพลิกกลับได้อย่างนี้สิรถแพงอ่ะคันนั้นก็รถแพงนะเฮ้ยทำไมมันพลิกกลับไม่ได้อุตส่าห์เสียตังค์สุ่มไปตั้ง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่า Robux เฮ้ยตอนนี้ร้านค้าสองตอนอาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีเพราะว่าเลยจากนี้ไปเราไม่รู้ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนน้ำได้อยู่น้ำมันเครื่องได้อยู่น้ำมันได้อยู่ถังแดงเมื่อกี้ที่หยิบมาเป็นแก๊สโอเคเปิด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 หยิบอาหารหยิบอาหารกินหน่อยเอ่อไฟแดงตอนนี้ไม่ได้ใช้ไม่นะ water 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 อืมเอาไปก่อนเอาไปก่อนแปะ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 แล้วขึ้นรถเลยไอ้ขึ้นรถดิเฮ้ยเออหลบไปหลบไปน้องบี้วันนี้พี่ไม่ได้มาเพื่อฆ่าใครวันนี้พี่มาเพื่อทำ speed run เราจะทำเวลาในเกมให้ดีที่สุดเท่านี้ก็อัดยาวได้แล้วเรามีน้ำสำรองแล้วเราไม่ต้องแวะละเรื่องความหิวเพราะว่าเราเป็นสายเติมเราก็เลยไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นะความหิวหลอดเรามันยาวแล้วก็หลอดเลือดเรามันก็ยาวใครที่ยังลังเลใจว่ารถอะไรดีที่สุดเอ่อพี่เชียร์ อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง นะได้ทั้ง top speed ได้ทั้งรถพลิกเองได้เห็นมีคนมาถามพี่ว่าจะไปสุ่มดีไหมพี่ว่าไม่ต้องไปสุ่มหรอกรถสุ่มรอบนี้ห่วยกว่าเก่าอีกแต่ไม่แน่อนาคตก็อาจจะเพิ่มระบบพลิกรถกลับมาให้เหมือนกับของ เอฟ วัน ใช่ไหมที่ก็เพิ่มมาให้โอเคเหยียบเบรกนิดนึงเหยียบเบรกนิดนึงตัวนี้เร็วไปมันติดแล้วเราจะพลาดได้อืมค่อยๆโยกไปค่อยๆโยกไปไปช้าๆไม่ต้องเร็วมากดีดีครับผมเหมาะสมกับท่านดีครับผมเหมาะสมกับท่านแต่ว่ารอบนี้น้องมันม่วงเรียกว่าขายไม่หมดกันเลยทีเดียวนะสองอาทิตย์แล้วก็ยังไม่หมดพี่ว่าเขาอัปเกรดรถเข้ามาบ่อยเกินไปอะแล้วรถมันก็แบบเป็น sport sport เหมือนกันหมดใช่ไหมเขาน่าจะอัปเกรดเป็นพวกเวฟพวกอะไรแปลกๆเข้ามาบ้างมันน่าจะช่วยให้เขาขายดีขึ้นนะเรารู้สึกเอียนแล้วอะกับรถเร็วๆอะเราอยากได้รถแปลกๆบ้างเห็นว่าในอัปเดตหน้าจะมีซอมบี้ใหม่เพิ่มมาอีกสองแบบสามแบบนี่แหละแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์จอดที่หมู่บ้านด้วยอาจจะได้เอาตังค์ไปแลกกันนะเก็บฝากันไว้เยอะๆนะทุกคนตอนนี้แนะนำให้ฟาร์มฝาขวดรอกันได้เลยตอนนี้ที่ หนึ่งหมื่น เราใช้เวลาอยู่ที่สิบสามนาทีนะทุกคนถือว่าใช้ได้อยู่หักลบออกสี่นาทีก็ speed run อยู่ที่เก้านาทีนะไม่แย่มากไม่แย่มากถึงไม่เร็วมากแต่ก็ไม่แย่มากโอ้ยตอนนี้อัดเข้มๆเต็ม speed เต็ม speed แล้วเราเพิ่งล้มไปรอบเดียวถือว่าทำได้ดีมาดีครับมาดีเฮ้ยเจ้าเจ้าบอกเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เกิดตรงหน้าแล้วเฮ้ยเอาเอาเรากลางคืนเพิ่งจะรอบแรกนะเนี่ยเฮ้ยสันตาสันยายค่อยๆขอขอให้ผมขับรถปลอดภัยด้วยครับโอ้โหเป็นไงตายายช่วยดันรถเอาไว้ไม่ให้ล้มด้วยตายายท่านเป็นคนดีนะอย่าลืมแวะไหว้กันด้วยใครมีอาหารอย่าลืมเอามาเซ่นท่านด้วยใครเซ่นศาลตายายแล้วจะช่วยให้เราได้พบกระเป๋าแปดนะทุกคนใครยังไม่ได้ดูกระเป๋าแปดไปดู อี พี ก่อนใครยังไม่ได้ดูหมู่บ้านสามหมื่นไปดู อี พี ก่อนๆได้เลยทำไปหมดแล้วนะโอ้ยเอาแล้วมืดสนิทแล้วไม่เป็นไรเรามาคันนี้รถมันจะพลิกได้อยู่เราต้องโอ้โหนั่นไงเป็นไงรถพลิกได้พลิกได้จริงๆเราอาจจะต้องแวะเข้าไปที่ หมื่นห้าพัน แป๊บหนึ่งเพื่อเอาทรัพยากรนะทุกคนโอเคโอเคจอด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 ไปเราต้องเอาเดี๋ยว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 ไหนๆก็มาถึงนี่ละเติมด่วนเติมด่วนเติมทุกอย่างเลยอันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้ oil oil ปึ๊บเติม oil ก่อน oil ก็จำเป็นแล้วเดี๋ยวเราเอาถังใหม่ไปอย่างละถังอันนี้น้ำมันใช่ไหมน้ำมันน้ำมันเรามาถึงหมู่บ้าน หมื่นห้าพัน ตอนที่สิบห้านาทีนะทุกคนรีบเติมรีบเติมเติมน้ำมันเพิ่มเข้าไปหน่อย save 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 แต่ถ้าจะไม่เติมเลยพี่ก็ว่ามันถึงอยู่นะได้อยู่น้ำมันหนึ่งถังก็ water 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 หายเอา water หายไม่เป็นไรด้านในมีด้านในมีเติมน้ำในหม้อน้ำให้เต็มก่อนไปเดี๋ยวเราจะติดไปอย่างละถังนะไปเต็มปิดน้ำมันเครื่องหนึ่งอันนี้แหละเครื่องยนต์ทิ้งไปเลยอาหารอาหารกินก่อนหม้อน้ำอันนี้ทิ้งไปอาหารสองชิ้นเลยแล้วกันเต็มอิ่มเต็มกราฟได้อยู่อืม water หนึ่งแล้วก็น้ำมันหนึ่งติดไปแล้วก็จะออกเดินทางกันเลยไม่รอแล้วเรามีไฟแดงๆพอให้มันช่วยมองได้อยู่นะมันก็แวบๆแวบๆอยู่เร่งเร่ง speed เข้าไปตอนนี้เร่ง speed เข้าไปโอ้ยชนชนยับชนทุกอย่างทุกสิ่งกลางคืนนี่มันขับยากนะนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวที่จะลดความเร็วของเราลงอัดมาเต็มกราฟโอ้โหแต่ชนอะไรนะไม่รู้ในข้างทางน่ะชนตลอดเวลาเลยนะจริงเฮ้ยถนนหายโอเคโอเคเจอละเฮ้ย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 ทำไมรถรถมันจะพลิกตลอดเวลาเลยล่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับดีๆก่อนเดี๋ยวตอนนี้หมื่นแปดแล้วนะมันมองไม่เห็นกลางคืนนี่คือทดเวลาบาดเจ็บเลยได้ไหมขับยากมากไปเฮ้ยสว่างแล้วสว่างแล้วหรือเปล่าเหมือนจะ พายุฝุ่นเข้าอ่ะน่าจะใช่นะน่าจะใช่โอเคเราผ่านเสาไฟเสาวิทยุมาแล้วตอนนี้สองหมื่นต่อไปสองโอ้โหคว่ำอีกแล้ว อย่าคว่ำได้ไหมเฮ้ยถอยหลังเดินหน้าถอยหลังติดอะไรไม่รู้ถอยหลังบ่ได้ไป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 โอ้ยก้อนหินจะเยอะไปไหน อัปเดตนี้นี่เขาใส่ก้อนหินมาเยอะไปไหมเนี่ยสองหมื่นหนึ่งแล้วความเร็วสูงไปต่ออีกกี่นาทีทุกคนไปลุ้นพร้อมกันที่สามหมื่นมันไม่มีอะไรเนาะมันเป็นหมู่บ้านหรือเปล่าเพราะงั้นตอนนี้เป้าหมายคือ เอ็น ยี่สิบห้าแล้วกัน ยี่สิบห้า เค ว่ากี่นาทีไปดูกันเราจะใช้สูตรเดิมนะขับรถถอยหลังหนีที่แค่รู้สึกว่ามันไวกว่าที่เราต้องมานั่งจอดรอนะเดี๋ยวไม่ทันฟ้ารุ่งเลยเราก็มาถึงกันแล้ว สองหมื่นห้าพัน ถือว่าไวอยู่นะเท่ากับเราผ่านใช้ชีวิตแค่หนึ่งวันหนึ่งคืนเท่านั้นเราสามารถ end เกมได้เวลาในเกมนะไม่ใช่เวลาชีวิตจริงเดี๋ยวรอบหน้าเราจะ speed run กันเวอร์ชันสายฟรีบ้างไปไปตีรถกลับตีรถกลับเลยไปฝนเบาบางแล้วตีรถกลับตีรถกลับมันไม่ถึงประมาณ สองหมื่นสี่พัน ไปเราประมาณ สองหมื่นสี่พันสามร้อย ก็ฝนหยุดละแป๊บเดียวเจ็ดร้อยเมตรเองมาโอ้ เคภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงดึงเบรกมือด้วยปั๊บโอเคครับใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นาที ห้าสิบ วินาทีในการประกอบรถรวมกับที่เราขับรถมานะทุกคนในการเคลียร์ สองหมื่นห้าพัน เมตรอ่ามีที่พลิกรถเก็บกลับไปด้วยกระเป๋าเรามันใหญ่ไงตอนเนี้ยเออพกของมาเพียบเลยเห็นไหมมีน้องทองเหม็นนี่ชื่อปืนนะชื่อปืนน้องทองเหม็นมีปืนเชือก เอ เค นู่นนี่นั่นเพียบมีอะไรแบบให้น่าเก็บเอาออกไปใช้อีกบ้างไหมนี่เดี๋ยวเอาไปแจกเอาไปแจกคนที่เราสุ่มๆเล่นด้วยดีกว่าเก็บของได้อย่างเยอะครับโอเคเราหยุดเวลาแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตามหาของกันว่ามีของแรงหรือเปล่าโอ้ปืนโอ้หนังสือหนังสือ อาร์ พี จี อาร์ พี จี นี่รู้สึกจะเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้นะหรือมันจะเก็บใส่กระเป๋าแปดได้ไหนลองซิอืม this item cannot be stored มันไม่สามารถเก็บได้อะไรอะเหลืองๆเป็ดเหรอเดี๋ยวเราจะขี่รถย้อนกลับไปที่เสาไฟด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมันเหลือรูว่างให้พี่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ่อเจ็ดเจ็ดนี่เจ็ดอ่าแปดนะอยู่หัวฝั่งนู้นโอเคพี่ซาอะไรอะโทรศัพท์ระเบิดบล็อกเอาไปทำอะไรก่อนสองชั้นสองชั้นสองเราเจอกระเป๋าที่ชั้นสองนะมีอีกไหมนะมีอีกไหมนะโอเควันนี้ไม่มีอ้าวปากกา marker เอาติดไปก่อนอันนี้รถพี่กิตเขาต้องต้องสลักชื่อเขาหน่อยกิตกิตเอ๊สุกยอกไปเลยครับพวกอ้ามอ่ะแปะไปแปะแปะสิแปะแปะวางก่อนวางแล้วแปะใหม่โอเคอะไรหมดบ้างน้ำหมดน้ำมันเครื่องหมดอ่ะเติมน้ำหมดก็เติมเรายังไม่ได้จะหยุดตรงนี้นะทุกคนทิ้งเลยทิ้งเลยเดี๋ยวเราไปต่อแต่ก่อนจะไปต่อพี่ขอกลับไปที่ สองหมื่น ก่อนเฮ้ยไม่ต้องก็ได้นี่เราไปที่ สี่หมื่น ก็ได้ใช่ไหมเฮ้ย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 ติดอะไรวะเนี่ยติดปากกาเนี่ยเหรอเอออ่ะวางตรงนี้แปะอืมไปได้ยังโอ้ยปากกาโอ้ยอุกกาบาตเราไม่ต้องไปที่ สองหมื่น ก็ได้เราไปที่ สี่หมื่น ก็ได้ลืมไปว่ามันมีเสาไฟเหมือนกันปึ๊บเดี๋ยวนะก่อนที่เราจะไปขอโอ้ยขอติดพวกของไปก่อนเออยิงไปยิงไปเออดีมากเออยิงกันเข้าไปเออตูมตามตูมตามเจอเธอแล้วใจเต้นตูมตามสวยมากสวยมากเจอเธอแล้วฉันอยากจะไปกินน้ำงึมงำงึมงำพูดอะไรไม่เป็นแค่งึมงำเตะโน่นต่อยนี่เคยฟังไหมเพลงนี้ไม่น่าจะเคยฟังกันโอเคสต็อกเต็มเดี๋ยวจะเวลากันต่อเพื่อไปที่ สี่หมื่น นะทุกคนไป let's go เมื่อกี้ถือว่าเป็นการเคลียร์เกมแล้วอันนี้เราอยากรู้ว่าถ้าเราขับแบบไม่แวะอะไรเลยนะต่อจาก สองหมื่นห้าพัน เราจะใช้เวลาอะไรอีกเท่าไหร่สวัสดีครับท่านตาท่านยายเอ้ยเราไม่ได้เอาอาหารแปะมาด้วยรอบนี้ข้างหน้าเราอาจจะต้องไปแวะหาของซะแล้วล่ะทุกคนรถเราก็เร็วมากนะเร็วจนแบบแมปโหลดไม่ทันอะถึงขั้นกระตุกกันเลยทีเดียวเอาล่ะตอนนี้เราถึงแก๊สไบโอมเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยหลบเออไปใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนาทีเพิ่มมาอีกเท่าไหร่สามนาทีเองโอ้ชิวๆเฮ้ยฝนมาฝนมาเราไปต่อเรายังไม่หยุดนะสามหมื่นยังไม่ใช่เป้าหมายของเรา โอ้ยฝนจะตกทำไมเนี่ยทัศนวิสัยในการมองมันไม่เห็นนะเฮ้ยเว้ยเฮ้ยยึดไว้พยายามยึดขอบไว้เล็งถนนไว้เล็งถนนไว้สำคัญที่สุดต้องอยู่ขอบขอบด้วยนะอยู่กลาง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 ไม่ชอบมีก้อนหินก้อนหินมันชอบมาตอนฝนตกตอนฟ้ามืดๆอย่างนี้นี่แหละเอาเฮ้ยโหอยู่ๆรถดับงงเลยอยู่ๆรถดับสงสัยร้อนจัดเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดับตอนนี้อะไรอะ oil rig โอเคแทนคุณเจาะน้ำมันนะ oil rig ฟ้ายังสางแล้วต้องรีบทำความเร็วให้ได้มากที่สุดต้องไปให้ได้ไกลมากที่สุดตอนนี้ฟ้าสว่างนี่แหละเพราะเดี๋ยวฟ้ามืดแล้วมันขับรถยากสวัสดีท่านตาท่านยายท่านมาส่งผมบ่อยนะเนี่ยตอนนี้ผ่าน สามหมื่นห้าพัน มาเรียบร้อยยังไม่พอไปต่อ สี่หมื่น สวัสดีครับลุงสมตุ๋ยเป็นไงบ้างสบายดีเปล่าวันนี้ไม่ได้แวะหาลุงเลยนะแต่รอบหน้าผมมาทำธุรกิจด้วยนะลุงโอ้ยลมพายุลมพายุมันดันแล้วลมมันดันเหลือเกินโอ้ทางก็มองไม่เห็นโอ้ยนั่นไง บอกแล้วมองไม่เห็นไปต่อเฮ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้ววะฟ้าจะมืดอีกแล้วอย่าเพิ่งมืดได้ไหมขอไปถึงสี่หมื่นก่อนโอเคเห็นเสาไฟฟ้าไกลๆแล้วไหนหน้าอยู่ไหนหน้าอยู่ไหนหน้าอยู่ไหนหน้า อันนี้นี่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 ดับเครื่องเลยโอเคเราใช้เวลาสามสิบสองนาทีนะทุกคนในการมาถึง สี่หมื่น ขอจอดแวะพักแป๊บนึงรู้สึกเหมือนมีอะไรหมดทำไมมันดับบ่อยเหลือเกินไม่มีนะดูกันมีกระเป๋าแปดหรือเปล่าไม่มีเหมือนเดิมนะแต่ว่ามีอาหารหนึ่งชิ้นกินเลยที่ตั้งใจแวะเพราะว่าพี่จะขึ้นไปลองกางกระเป๋าแปดกันดูเพราะว่าทุกคนบอกว่าพอได้กระเป๋าแปดแล้วมันจะกางอีกไม่ได้แล้วนะพี่บนนี้มาลองลองลองโอ้โหกระเป๋ามันใหญ่จริงๆวะเฮ้ยใช่แล้วมันกางไม่ได้ ไม่ได้เลยพอเป็นกระเป๋าแปดแล้วกางไม่ได้จริงๆพื้นมันไม่ไม่เรียบขนาดนั้นเลยนี่นี่นี่แต่ตรงนี้ได้เห็นป่ะตรงนี้ได้ก็ถ้าเรากางอ่ะอ่ะลองเรากางกระเป๋าแปดตรงนี้ไหนวะกระเป๋าแล้วแล้วตัวกระเป๋าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคแล้วเราหยิบปืนใช่ไหมหยิบปืนแล้วนี่ไงวิธีเก็บกระเป๋าแปดดิก็หยิบแล้วกางกระเป๋าข้างล่างโอเคป่ะกระเป๋าแปดกางบนขาล่างแล้วก็เก็บอืมแล้วพี่จะลองให้ดูยังไงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เก็บใช่ไหมเก็บแล้วก็หามุมวางเออกระเป๋าพี่มันไม่ว่างว่ะแป๊บนึงพี่ต้องทิ้งอันนี้แหละโอ้ยฝามืดแล้วอะจับแล้วก็โดดลงมานี่เอาวางได้นะทุกคนเก็บได้นะมองเห็นใช่ไหมเก็บได้นี่ในตู้ไม่มีอะไรแล้วโอเคกระเป๋าแปดเก็บได้นะใครที่ถามว่ากระเป๋าแปดเก็บของยังไงไปกระเป๋าแปดเก็บปืนเชือกได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรทำให้ดูแล้วนะทุกคนไปต่อไปต่อถอยดิถอยดิถอยดิไปดีดิไปดีเอาลืมจับเวลาต่อด้วยไปไปไปเร็ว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 อะไรมาก็ไม่รู้แต่ว่ามันช่วยทำให้เรามองเห็นทางเราก็ต้องรีบอัดตอนนี้ต้องรีบอัดรถโอ้ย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 ล้มล้มล้มพลิกแล้วพลิกแล้วเยี่ยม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 ลมมันดันลมมันดันลมมันดันหลังตอนนี้แต่พี่ก็คิดว่ากระเป๋าสี่ถ้าใครวางข้างบนไม่ได้น่าจะใช้สูตรเดียวกับกระเป๋าแปดได้นะลองไปทำกันดูทุกคนฟ้ากำลังสางต้องเร่งทำ speed สักหน่อยเดี๋ยวเราจะไปสุดกันที่ หกหมื่นนะทุกคนวันนี้โอเคตอนนี้ทะลุ ห้าหมื่นเป็นที่เรียบร้อยเย้ไปต่อไปต่อเขาบอกว่าเสา วิทยุเนี่ยมันเกิดทุกๆ สองหมื่น ใช่ไหมเดี๋ยวลองไปดูที่ หกหมื่น นะถ้า หกหมื่น ยังเกิดอยู่ก็ที่ หนึ่งแสน ก็น่าจะต้องมีเพราะมันเป็นเลขคู่เหมือนกันเลขขึ้นช้านะเลขขึ้นช้านะเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้เลขควรจะเร็วกว่านี้นะในชีวิตจริงนี่เราจะไปขับรถความเร็วสามร้อยได้ที่ไหนนะฮะบนทางด่วนนี่ยังแทบจะขับไม่ได้เลยนะกฎหมายกำหนดไว้ได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบตำรวจน่าจะไล่ตามจับอะศาลตายายเริ่มเยอะนะศาลตายายนะเริ่มล้ำมาในถนนนะเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับหมดเลยนะเนี่ยอืมนี่สิหอคอยน้ำของที่ใช้ได้จริงต้องแทงน้ำอย่างนี้ใช้งานง่ายโอ้โหทุกคนดูทางดูทางโอ้โหสุดลูกหูลูกตาโอ้ยนี่กำลังไต่ขึ้นเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ยเกียมเลยอีก ห้าพัน เมตรสุดท้ายละอีก สี่พัน อีก สี่พัน เหมือนจะไวนะแต่มันก็มันดูช้ามากเลยอะแล้วกระตุกมากตอนนี้คือแบบเครื่องโหลดกราฟิกไม่ทันเลยจริงทุกคนดูกระตุกจริงๆนะโอ้โหดู map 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 แบบโหลดไม่ทันแล้วอะแบบจะระเบิดดูถนนดิถนนโหลดไม่ทันแล้วจริงๆไหนล่ะอีก สองพัน เมตรแล้วยังไม่เห็นเสาเลยโอ้แต่หนทางยาวไกลเหลือเกินถ้า speed มันไม่ limit นะสงสัยจะบินได้เฮ้ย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 เสียงรถผีมาตกใจอ่า หนึ่งพัน เมตรสุดท้ายอ๋อเห็นแล้วด้วยไงใช่จริงด้วยถ้าอย่างนั้นเสาเกิดทุกๆ สองหมื่น นะทุกคนเอาล่ะใครที่อยากไปฟาร์มปืนเชือกรัวๆก็จัดไปเลยจอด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 โอเคเรียบร้อยนะทุกคนอ่าเราถึง หกหมื่น เมตรแล้วอ่าไหนไปดูข้างบนก่อนอะไรพี่กำลังจะตายเดี๋ยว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 หิวจนจะตายปึ๊บมีของกินชิ้นเดียวก็ยังดีดีกว่าไม่มีเลยนะนี่นี่นี่สูตรวางกระเป๋าแปดต้องวางบนนี้นะบนขอบเสาเท่านั้นนะวางเสร็จแล้วรอแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะมาแล้วก็ไปหยิบในกระเป๋าไปไปหยิบปืนข้างบนอย่างเงี้ยแล้วก็ยืดแขนลงมาอย่างเงี้ยวางในกระเป๋าได้เลยโอเคเข้าใจตรงกันนะจ๊ะเอาล่ะพี่ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยรักนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part ถัดไป See you again tomorrow บ๊ายบาย.